ครับแล้วก็ได้มาโชว์ด้วย วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้าง วันนี้ก็มีมาร้องหลายเพลงมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญมีเพลงที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยครับ ที่งานนี้เป็นงานแรกเลย ใช่ครับเพลงใหม่ของผมนั่นเองครับ อ้าวบอก บอกเลยก็ได้ครับ ใช่ครับ <laughs> วันนี้มีน้องบลูมิ่งมาด้วย
เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไรนะคะเกล
꽃이 피는데 미려한 연까지ครับ หรือว่า Blooming Just for You ครับ
เป็นแนวไหนอะไร
ก็เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปประมาณเกือบเกือบอาทิตย์เองครับ เป็นเพลงเกาหลี เป็น Special Single ของผมครับ ก็ได้collab ร่วมกับพี่พอลคิมนักร้องชาวเกาหลีครับ ใช่ก็วันนี้ได้นำน้องมาร้องที่นี่เป็นที่แรก เป็นเพลงเกาหลีแบบเหมาะกับ feel ฤดูใบไม้ผลิครับก็ฟังแล้ว happy happy เลย
แต่ว่าวันนี้เอาน้อง Blooming มาโชว์มันศิลปินเยอะมาก ตื่นเต้นแค่ไหนศิลปินแบบ
ใช่ครับตั้งแต่เดินเข้างานมาแบบโอ้โหมีแต่พี่ๆศิลปินที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็พี่ๆศิลปินแบบในตำนานมาเยอะมากๆเลย ก็ทักทายไม่ถูกเลย <laughs> ตื่นเต้นหนักเกรงหนักนี่เป็นเหมือนงานดนตรีงานแรกๆที่ได้เจอพี่ศิลปินเยอะมากมายขนาดนี้ก็ได้ลองน้องบลูมิ่งด้วยก็ฝากน้องบลูมิ่งด้วยนะครับ
อ่ะแล้วอย่างน้อง Blooming อะค่ะวันนี้นอกจากมาโชว์แล้วเรามีชื่อเข้าชิงด้วยนะ
อ๋อ ก็มีรางวัลหนึ่งครับ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มีชื่อเข้าชิงครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับ แต่ว่าหวังว่าปีหน้าตอนที่เราแบบเป็นศิลปินที่เต็มตัวยิ่งกว่านี้เราก็อาจจะแอบคาดหวังบ้างเหมือนกัน
นอกจากว่าวันนี้เราไม่ได้โชว์เราเชียร์ตัวเองแล้วอะเรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษเหรอครับจริงๆก็เชียร์ทุกคนเลยครับจริงๆไม่ว่าไม่ว่าวงไหนหรือว่าศิลปินท่านไหนจะได้รางวัลก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนเลย วันนี้เราเป็นเหมือนน้องน้อยมาโชว์ในงานใหญ่
แต่ว่าจริงๆแล้ววันเราอ่ะก็เป็นสายแบบร้องเพลงอะไรมาก่อนด้วยเรามีแบบศิลปินในดวงใจในงานนี้มาบ้างไหม
โอ้จริงๆก็มีหลายท่านมากเลยครับ อย่างเมื่อกี้ก็ได้เจอพี่การเดอะพาร์กินสันพี่เจฟก็เจอแล้วครับ แล้วก็เจอเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆวง PROXIE โฟร์อีฟก็เจอแล้วบางคนครับโอ้ก็มีหลายคนเลยครับที่ชื่นชอบ
ได้เจอเราแน่นอนอ่ะอัปเดตงานเราหน่อยได้ข่าวว่าซีรีส์เซ Zomvivor เนาะเป็นไงบ้าง
อ๋อซีรีส์ Zomvivor ครับก็ถ่ายไปเยอะมากๆแล้วครับถ่ายไปหลายคิวมากๆเลย ก็ยังถ่ายต่ออย่างต่อเนื่องครับ ก็โหซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลย ทางเอ่อดูมันดิลงทุนเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนแบบ เต็มที่มากๆซีรีส์ก็เล่นยากด้วยครับ
แฟนๆจะได้ดูตอนไหน
จะได้ดูตอนไหนนะครับก็คิดว่า ไม่เกินปีนี้ได้ดูแน่นอน
อ่ะถาม photobook หน่อยวันนี้ปล่อยแล้ว
ใช่ photobook ครับโห เป็น photobook เล่มที่สองของผมกับเฮียครับของคุณนิวก็คิดขึ้นมาคิดกันเองกับเฮียเลยครับแล้วก็ลงทุนเองด้วยก็แบบ วันนี้ก็ปล่อยรายละเอียดไปแล้วครับใช่แฟนๆก็ จะเรียกว่า แตกแตนไหมก็ <laughs> ก็แตกแตนอยู่ครับเพราะว่าคอนเซปต์แบบโห เห็นแล้วเขินเลยครับคอนเซปต์แบบ Be Closer
มันมีความพิเศษกว่าเล็บหนึ่ง
ก็เล่มหนึ่งอาจจะเป็น feel แบบ ยังน่ารักใสๆอยู่แต่ว่าก็ใกล้ชิดแล้วนะครับแต่ว่าเล่มนี้จะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับ
แสดงว่ามีความเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยใช่ไหม
ก็มีมีเซ็กซี่อยู่แล้วครับผมแต่ว่าภาพสวยมากเลยครับมูดดีมากเลย
ใกล้ใกล้นี่คือแค่ไหนเราใกล้ใกล้แค่ไหน
ใกล้ชิดใกล้ชิดกันแค่ไหน
ใกล้ชิด
แค่ที่ปล่อยออกมาก็ใกล้มากเลย <laughs> อยู่อย่างนี้แล้วนะ อีกนิดนึงจะรวมร่างแล้ว
ข้างในจะมีใกล้กว่านี้ไหมน้องนิว
มีครับ
มีใกล้กว่านี้อีกเหรอข้างใน
มี
ถ้าใกล้กว่านั้นแสดงว่ามันต้องชนแล้วนะ
ก็ เอออาจจะไม่รู้ อาจจะมีบ้างครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าความตั้งใจ special ให้แฟนๆเลยสำหรับวันนี้
ใช่ครับก็อยากให้แฟนๆแบบซื้อเก็บไว้สะสมกันครับเพราะว่าเล่มแรกก็เห็นแฟนๆแบบชื่นชอบกันมากเลยผมกับเฮียก็เลยแบบอยากทำเล่มที่สองให้แฟนๆได้เก็บไว้บ้างครับไม่แน่อาจจะมีเล่มสามก็ได้
แน่นอนแล้วต้องรอแล้วเออต้องรอแล้ว
ต้องคิดไว้รอเลยไหมครับแต่เล่มสองยังไม่ขายเลยนะ
จะมีเปิดอีกรอบไหมถ้าแบบว่าเตรียมโซเอาวันแรกเลยนะ
โอ้ก็
ถ้าโซเอาวันแรกทำไงอ่ะ
ก็ต้องคุยกับเฮียอีกทีหนึ่งครับว่าแบบจะมีเพิ่มไหม แต่ว่ารอดูครับว่าโอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันว่าแบบแฟนๆจะซื้อกันเยอะมากน้อยขนาดไหน
กลัวจะไม่ใช่แค่โซเอาวันแรกจะกลัวจะเป็นแบบหนึ่งนาทีแรกห้านาทีแรก
อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ครับ
โอเคเอาฝากเนาะเอาฝากอ่ะฝากวันนี้ด้วยเลยให้แฟนๆเชียร์เราอ้อนๆหน่อย
ครับก็ขอฝากนุนิวไว้ด้วยละกันครับก็ขอฝากตัวอย่างเป็นทางการกับวงการดนตรีนะครับวันนี้ก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มางานดนตรีเอ่องานอย่างแบบ The Guitar Max Awards ครับก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้ววันนี้ผมก็มีโชว์ด้วยมาร้องหลายเพลงมากๆเลยครับแล้วก็มีเพลงใหม่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยร้องที่นี่เป็นงานแรกแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านที่ได้เข้าชิงรางวัลด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ครับ